สนับสนุนโดย อาหารแมววิสกัสเทสตี้มิกซ์ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิตามินชนิดเม็ดฟูตราซันไลฟ์ รูมอสพลัสสวิตไฟ ดอกบัวคู่เครื่องดื่มรังนกสำเร็จรูปสูตรดั้งเดิม กลับเข้าสู่ The Red Ribbon ไฮโซโบเยอะภารกิจติดโบกับช่วงหยิบชิ้นโบแดง ซึ่งวันนี้ขอเสนอเทคโนโลยีการรักษาสายตาสุดล้ำระดับนาโน โดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญระดับแถวหน้าของเอเชีย และเพื่อไม่ให้เสียเวลาเราไปชมนวัตกรรมสุดล้ำชิ้นนี้พร้อมกันเลยครับ
มาช่วงนี้กันบ้างหยิบชิ้นโบแดงค่ะคุณผู้ชมเมื่อเบรกที่แล้วเราคุยกับผู้หญิงที่ประสบความสำเร็จ
ใช่แล้วครับผม
วันนี้เรามาดูสถานที่แห่งนี้เห็นบอกว่ามีความสำเร็จแล้วก็เป็นที่โด่งดังอยู่เหมือนกัน
เขาบอกว่ายิ่งใหญ่มากที่นี่
ถูกต้องค่ะพี่
งั้นขอภารกิจเลยดีกว่า
มา
มาภารกิจมาภารกิจมา
เอ้ย
โอ้โหมาทั้งตัวอย่างนี้ไม่ได้เหรอ
โอ้โห ไม่ได้
โอ้โหโหยื่นแรงเหมือนกันไหม
โอ้โห พี่ โอ้สุดยอดเลย
ภารกิจจากซิสมาของเราตามหาสุดยอดเทคโนโลยีแห่งแรกของเมืองไทยที่จะเปลี่ยนการมองเห็นไปทั้งชีวิตมูลค่ากว่า
ค่ะ
20 ล้านบาท
โอ้โห
บ้าบอไปแล้วเชียร์
สุดยอด
มันคืออะไรยังไงทำไม 20 ล้านบาทนี่มัน
ไม่รู้แต่ตอนนี้ว้าวมาก
ใช่ไปข้างในดีกว่า
ไปหาคนนั้นต่อ
เดี๋ยวไปหาทำไมล่ะตามพี่มานะหนูข้างในนะ
มาลูก มาลูกไป
พวกเราตามมาเลย
มาเจอบุคคลสำคัญค่ะพี่สวัสดีค่ะอาจารย์ค่
ครับ
สวัสดี
สวัสดีค
ะ
ครับคุณเชียร์สวัสดีครับคุณโบ
รับอาจารย์ครับ
แนะนำตัวได้เลยค่ะอาจารย์
นายแพทย์อนันต์วงศ์ทองศรีนะครับเป็นผู้อำนวยการแพทย์นะครับอยู่ที่เลเซอร์วิชั่นศูนย์รักษาสายตาแห่งนี้ครับ
แต่ต้องบอกว่าถ้าเป็นใครที่สนใจในการดูแลรักษาดวงตาไม่มีใครไม่รู้จักที่นี่นะอาจารย์
ครับก็ที่นี่ก็เปิดมากว่า20เกือบ25
ค่ะ
ปีแล้ว
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นก็เราก็เป็นศูนย์รักษาสายตาแห่งแรกๆของ
นานมาก ครับ
ค่ะ
ประเทศไทย
ค่ะ
นะครับก็ถ้านับจำนวนเคสที่เราผ่าตัดไปก็เกิน 50,000 เคสจะไปสักประมาณ 8-9 หมื่นได้แล้วล่ะครับ
ตลอด 25 ปีไงเพราะนานอยู่
โอ้โห นะอาจารย์แต่ต้องบอกว่าชื่อเสียงที่โด่งดังค่ะพี่โบ
ครับครับ
ครับ
อาจารย์ต้องบอกว่าเป็นแพทย์คนแรกของไทยที่ได้รางวัลหรือว่าสำเร็จอะไรจากเอเชียนะคะ
อ๋อ
ที่ได้ประกาศนียบัตร
ค่ะ
ครับ
ทางด้านการผ่าตัดรักษาสายตาด้วยเลเซอร์ครับ
โอ้เฉพาะทางเลยแล้วอย่างถ้ามาที่นี่นะครับจะมีวิธีการรักษาดวงตากี่แบบยังไงบ้างอะฮะคุณหมอครับ
นี่
มีหลายวิธีมาก
ค่ะ
ครับ
คือแล้วถ้าเราไม่นับสิ่งที่เราทำกันทั่วๆไปเนาะแว่นตา
อืม
คอนแทคเลนส์อันนี้ไม่ใช่การผ่าตัด
ครับ อันนี้คือพื้นฐาน
ค่ะ
แต่ถ้าการผ่าตัดเนี่ยเราจะเน้นการผ่าตัดด้วยเลเซอร์
ทั่วไป
ค่ะ
ครับ
เป็นหลักนะครับมันเป็นวิธีดั้งเดิมที่เรียกว่า PRK ก็คือเอาเลเซอร์ยิงเข้าไปเฉยๆเลย
ครับ
ยิงที่กระจกตานะครับมันก็มีข้อเสีย
อืม ค่ะ
ตรงที่ว่ามันจะเกิดเป็นฝ้าได้ง่ายแล้วก็ส่วนใหญ่เราก็ทำวิธีนี้กันน้อย
ครับ
ส่วนวิธีอื่นที่นอกเหนือจากการทำ PRK ก็ถัดมาเป็นเลสิก
ครับ
ค่ะ
ใครๆก็รู้จักเลสิก
อันนี้ได้ยินบ่อย
เลสิก
นะครับเลสิกนี่จะแก้ปัญหาที่เมื่อกี้บอกว่ามันเป็นฝ้า
อืม
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าเวลาเรายิงเลเซอร์ไปที่ผิวกระจกตาเนี่ยมันเกิด reaction
อืม
ก็กลายเป็นฝ้านะครับแต่ถ้าเราทำเลสิกคือเราพยายามไม่ยิงไปที่ผิวกระจกตาโดยตรง
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เราก็ใช้เทคนิคในการเปิดชั้นกระจกตา
อ่าฮะ
ถ้านึกภาพไม่ออกการเปิดชั้นกระจกตาเนี่ยให้นึกถึงกบสายไม้นะครับมันก็จะมีชั้นบางๆออกมา
อ๋อ ออกเป็นแผ่นออกมา
ค่ะ
เราก็จะโปรเทคชั้นบน
ปึ๊บ
ไม่ต้องไปยุ่งกับเขาแล้วก็ยิงเข้าไปข้างใน
ค่ะ
ก็ไม่เกิดการเป็นแผลเป็นก็ไม่เกิดฝ้านะครับอันนี้เป็นวิธีเลสิก
อ๋อ ลดการเป็นฝ้า
ค่ะ
ครับ
ก็เรียกว่ามันยอดเยี่ยมมากแล้วนะครับ
ครับ
ค่ะ
ถัดจากวิธีเลสิกคนก็คิดเครื่องมือตอนที่เราบอกว่าเป็นกบสายไม้เนี่ย
ครับ
เราใช้ตัวที่มันเป็นใบมีด
อืม
ก็จะสมัยก่อนเราต้องใช้ใบมีดกันทุกคน
ฟังดูแล้วหวาดเสียวเหมือนกันนะ
อืมใช่
ใช่
อาจารย์นะ
มันดูน่ากลัว
คนก็แบบแล้วความแม่นยำก็ต่ำก็เลยคิดวิธีใหม่เขาเรียกว่าเป็นเฟมโตเลเซอร์
อ่าฮะ
แต่ก็ยังทำเลสิกอยู่นะครับแต่เอาเลเซอร์มาแทนใบมีด
ค่ะ โอ
อ่า
พอเอาเลเซอร์มาแทนใบมีดเป็นไงครับมันแม่นยำมากขึ้น
้
ครับ
ค่ะ
พอมันแม่นยำมากขึ้นเนี่ย ความชอกช้ำน้อยลง
อืม
อืม
ผลก็ดีขึ้น
แผลน้อยลง
แต่ว่าในทางการแพทย์มันก็ไม่หยุดใช่ไหม
ยังไม่สุดอีกเหรอฮะ
อาจารย์
ยังไม่พอ
หนูเคยรีเล็กซ์มา
นั่นแหละกำลังจะเล่าต่อว่า
คืออันต่อมาใช่ไหม
หลังจากทำเลสิกเสร็จปุ๊บเปิดชั้นกระจกตามันก็ยังมีแผลอยู่มันยังมี
ครับ
ค่ะ
ชั้นกระจกตาอยู่คนก็คิดว่าเอ้าถ้าตัวเฟมโตเลเซอร์มันเปิดชั้นกระจกตาได้ทำไมไม่เอาเฟมโตตัด2รอบ
อืม
แล้วไม่ต้องไปเปิดชั้น
ค่ะ
แล้วก็ทำเป็นชิ้นเนื้อบางๆเป็นเหมือนเลนส์คนสายตาสั้นคนสายตายาวก็ทำเป็นเลนส์รูปร่างที่มันแก้ได้แล้วก็ค่อยๆเอาช่องเล็กๆเนี่ยดึงเอาเลนส์ชิ้นนั้นออกมา
โอ้โห ครับ
โอ้โห
นั่นเป็นวิธี ReLEx ที่น้องเชียร์ได้รับ
โอ
นี่คือแผลก็
การทำมา
้
จะน้อยลงไปอีก
ก็เรียกว่ามันยอดเยี่ยมไปอีกเพราะแผลมันเล็กมากจากแผลรอบวงเนี่ยก็จะเหลือประมาณสัก3มิลถึง5มิล
ค่ะ ค่ะ
เล็กนิดเดียว
ค่ะ
ครับเออ
แต่ว่าอัน ReLEx แบบนี้เนี่ยมันก็ยังมีข้อเสียอีก
ค่ะ
เพราะมันเป็น ReLEx เวอร์ชั่นแรกๆที่มันจับ
ผม
center ของตาไม่ได้
อืม
มันหมุนแกนของการรักษาสายตาเอียงไม่ได้
ครับผม
อาจารย์จะบอกว่ามีวิธีที่ยอดเยี่ยมกว่านั้น
มันมีวิธีที่ยอดเยี่ยมกว่านั้นครั้
โอ
อุ้ย
บเราจะเรียกว่ามันเป็น New Generation ReLEx
โอ
ครับ
หรือที่เราให้ชื่อที่เนี่ยก็คือ
้
Nano ReLEx ครับ
นาโนรี
นาโน
อันนี้
เล็ก
รีเลส
แหละครับที่อันเป็นอันที่เราพูดถึงกันวัน
อาจารย์งั้น
ไอ้เครื่อง
นี้
เดี๋ยวหนู
20 กว่าล้านเนี่ยเหรออาจารย์
ใช่ครับ
ขอไปทำตัวสายตาสั้นมาใหม่ได้ไหม
ไม่ต้องแล้วเราตา
หนูอยากลอง
ได้แล้วครับดีอยู่แล้วครับตอน
ดีก็โอเคแล้ว
เอาดีอยู่
นี้พอแล้ว
ดี
แล้วใช่ไหม
ครับ
ดีแล้ว
แต่ดีสำหรับใครที่อยากจะรักษาโดยเฉพาะเรื่องของอาการสายตา
ถูกต้อง
ใช่
สั้น
อืม
เทคโนโลยีมันพัฒนาไปเรื่อยๆ
อุ้ย
แล้วบอกว่าในเมืองไทยที่นี่เป็นที่เดียวที่มีเครื่องนี้ด้วยนะ
เราก็ต้องเอาเทคโนโลยีที่มันดีที่สุด
เฮ้ย
ณตอนนี้
ณ
ณ
ใช่ครับ
ตอนนี้ปัจจุบัน
ตอนนี้
ใช่ครับ
นี้
อาจารย์คะอยากเห็นอยากเจอแล้วค่ะ
โอเคได้เลยครับ
พาไปหน่อยค่ะ
ไปอาจารย์ครับ
ได้ครับ
ไปค่ะ
มาถึงห้องแรกแล้วเครื่องนี้เหรอคะที่บอกว่า20 กว่าล้าน
ไม่ใช่ครับ
อ๋อยังไม่ใช่
ขั้นตอนก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นเนี่ย
อะ
ไม่ใช่นี่
มันต้องเริ่มจากยังไงอะ
20 กว่าล้านอยู่นี่ 20 กว่าล้านอยู่นี่
เนี่ย เนี่ยเหรอ
เนี่ย20 กว่าล้าน
ตรงนี้5ข้างล่าง15 เนี่ยเหรอไอ้บ้านี่เก้าอี้
ครับผม หมายถึงเดิน20 กว่าล้านแล้วซื้อมา
ขอโทษได้ร้านที่ 20 พอดีโทษอาจารย์ด้วย
ขอโทษอาจารย์ค่ะ
คือจริงๆแล้วทุกคนเนี่ยที่มาตรวจ1คนเนี่ยก่อนที่จะทำการรักษาได้เนี่ยเราต้องใช้เวลาตรวจ1คนอย่างน้อย3ชั่วโมง
ครับ
โอ้ตรวจ
อืม
อย่างน้อย3 ชั่วโมงต้องผ่านการตรวจทุกๆส่วนของ
อะไรบ้างอาจารย์คะ
อย่างละเอียด
ดวงตาตั้งแต่หน้าสุดไปจนถึงหลังสุดที่เรียกว่าจอ
ครับ
อืม
ประสาทตานี่เป็นหนึ่งในเครื่องมือพิเศษหลายๆเครื่อง
ค่ะ
ถามว่าตัวนี้ทำอะไร
ครับ
ตัวนี้จะวัด หลาย ๆ อย่างพร้อม ๆ กัน 1. จะวัดในเรื่องของความโค้ง
ครับ
ของกระจกตา เก็บถ้าจะพูดก็คือเป็นความเพี้ยนในระดับสูง
อืม
คือระดับที่มันละเอียดมาก ๆ จากการวัดสายตาที่วัดทั่ว ๆ ไปไม่ได้
ครับผม
นะครับแล้วก็เอาข้อมูลต่างๆเนี่ยมาควบรวมกัน เก็บเป็นรายละเอียดเฉพาะบุคคล
ค่ะ
เหมือนทำ mapping ของดวงตาของเราไว้
นะครับ คล้าย ๆ อย่างนั้น
ให้พี่โบได้ลองได้ไหมคะ
ลองได้ไหม อ๋อ
ลองวัดดูได้
อาจารย์
โอเคโอเคครับ
ก็ได้ครับ
วิธีการคือยังไงนะคะจะ
เดี๋ยวเราปิดไฟนิด
อยากจะทราบ
มีเจ้าหน้าที่เอาต้อง
นึง
ด้วย
ปิดไฟด้วยเหรอต้องปิดไฟ
ใช่ครับ เพราะว่ามันต้องใช้
ผมใส่หน้ากากไว้ได้ไหมหรือว่ายังไงได้นะครับ
อ่า ลืมตาโต
เห็นบอลลูนแล้วครับ
ๆเป็นภาพอะไรพี่
เป็นบอลลูนแต่ว่าเห็นไม่ชัดเลย
อ๋อ นิ่งๆนะ ฝืนไว้นะนี่เป็นบอลลูนอุ้ย
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
อุ้ยเหมือนเลเซอร์หน้าเลย
เจ๋งอ่ะตอนนี้เริ่มแล้วเริ่มแล้วยังไม่ได้โดนสักใบเลยนะ
เรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
แค่
อุ้ย
ครับ
นี้เอง
ว่องไวมาก
ก็จะเก็บข้อมูลแบบ
ขอบคุณครับ
เปิดไฟขึ้น
เขาเก็บข้อมูลเป็นพันพันหมื่นหมื่น Data
โอ้
ค่ะ
จากตาเราไปไว้ในเครื่องนี้
อ๋อ
แล้วสุดท้ายเนี่ยเราจะเอาข้อมูลพวกนี้มาวิเคราะห์
อืม
ค่ะ
ครับ
แล้วก็เอามาดูว่าเราควรจะทำอะไรมากน้อยแค่ไหนแล้วให้มัน
เพราะฉะนั้นทุกคนที่มาที่นี่ก็ต้องผ่านเจ้าเครื่องนี้นี่แหละ
ออกมาดีสุดต้องผ่านเครื่องนี้ครับ
ค่ะ
เพราะมันจะเก็บรายละเอียดเอาให้แพทย์เนี่ยเอาข้อมูลไปวิเคราะห์
ค่ะ ได้ค่ะอาจารย์คะก่อนจะไปเครื่อง20 ล้านเครื่องนี้
ครับ
ครับ
มูลค่าประมาณเท่าไหร่คะ
เครื่องเห็นตัวเล็กๆแบบนี้
ผมขอทายได้ไหมฮะ
เก็บรายละเอียดทาย
คุณไทย
800,000
เฮ้ยแพงนะ800,000ก็แพง
800,000
ใช่เพราะเครื่องเท่านี้ยังไง
นะ
ให้ถ่ายอีกรอบหนึ่งน้อยไปครับ
ใช่เหรอ เฮ้ย อาจารย์ล้านเลยเหรอ
1.2 ล้านอ่ะ
1.2 ล้านก็ยังไม่ได้ใกล้เคียงนะครับ
2 ล้านเอา
เกือบจะใกล้เคียงแล้วเฉลยไหม
เฉลยดีกว่าครับ
เฉลยดีกว่าค่ะ
เครื่องนี้ประมาณ4 ล้านครับ
โอ้โหใกล้ตรงไหนแล้วโอ้โหอีกตั้งครึ่งนึง
4 ล้านครับ
นี่ขนลุกแล้วเอาละขนลุกแล้วขนาดเครื่องแรก
อ่ะ นั่นน่ะสิ
อาจารย์คะขอไปขั้นตอนต่อไปนี่มาถึงก็ 4 ล้านแล้ว
ได้ครับเดี๋ยวเราไปดูเครื่องต่อไปครับ
เป็นบุญตาผมเหลือเกินเชิญครับอาจารย์ครับ
ค่ะ ไปค่ะ มาห้องต่อมาค่ะพี่โบ
นี่คืออะไรยังไงอะครับคุณหมอ
เครื่องมือตัวนี้เนี่ยเป็นอีกเครื่องมือตัวหนึ่งที่เป็นเครื่องมือพิเศษ
ค่ะ
ที่ใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่ามันมีชื่อเรียกของมันเรียกว่า Scheimpflug นะครับเป็นเทคโนโลยีชั้นสูงในการถ่ายภาพความเร็วสูง
ครับ ครับ
ค่ะ
นะครับแล้วก็จะเก็บรายละเอียดของกระจกตา
อืม
ด้านหน้ากระจกตาด้านหลังกระจกตา
ค่ะ
มุมลูกตาความหนาแน่นของเลนส์ตาแล้วก็
ครับ โหละเอียดมาก
ค่ะ
รายละเอียดอื่นๆ
ละเอียดจริง
ครับครับแล้ว
เออ
ภายในเครื่องเดียวนี่เก็บได้ขนาดนี้เลย
ก็ ได้ขนาดนี้ครับ แล้วก็เอาข้อมูลพวกนี้มาใช้ในการวิเคราะห์เพื่อที่จะรักษา
ค่ะ ค่ะ
นะครับให้ได้ออกมาได้ผลดีที่สุด
ทดลอง
อืม
นะครับ
กันดูไหมเชียร์นะ
ยังไงได้
ลองดู
อ่ะ
ได้เลย
ได้ครับ
เชียร์ลองดูเชียร์ลองดู
อาจารย์ เนี่ยมองตรงค่ะ
โอเค เห็นรูปอะไรไหมเชียร์ข้างใน
กลมๆเล็กๆเลยพี่
โอเค เนี่ยมันหมุนแล้วมันหมุนแล้ว
โอ้โห วิ่งวังแล้วเกิน
<laughs>
<laughs> วิ่งวังนะฮะ
นะครับ ครับ
ประมาณนี้
ก็จะทำสอง
ประมาณนี้อีกแค่
อ๋อ
ข้าง
ทำสองข้างครับถ้าวัดให้สมบูรณ์ก็ต้องทำทั้งสองข้าง
ครับ
โอ้แต่ความน่ามหัศจรรย์
ครับผม
นะครับ
นะคะคือใช้เวลาน้อยมากแต่
แป๊บเดียวเอง
บอกรายละเอียดได้เยอะเลย
วัดเร็ว ใช่ครับ
อาจารย์เครื่องนี้ล่ะคะราคาเท่าไหร่20 ล้านของหนูหรือยัง
ลองทายซิหนูลองทายซิว่ามันเท่าไหร่เครื่องนั้น4 ล้านนะเครื่องแรก
6 ล้าน
6 ล้านยอดเยี่ยมมากครับเครื่องนี้ปัจจุบันราคา5
ฮะ
ล้านกว่าบาทครับ
โอ
อุ้ย้
ก็แตะ6นั่นน่ะ
และ ไม่น่าเชื่อคนที่ตอบใกล้เคียงรับเครื่องนี้ไปเลยค่ะ
แกจะเอาไปทำไมแกทำเป็นเหรอ
เอาไปขายก็ได้
โอเคนี่2เครื่องแรกนี่10 ล้านแล้วนะ
อุ้ยจริงด้วย
10 ล้านแล้วนะคุณหมอหลังจากนี้ยังไงต่อคุณหมอ
ค่ะ
ก็สมมติว่าถ้าเราวัดครบจริงๆมันมีอีกหลายเครื่อง
ครับหลายขั้น
อีกเลยเหรอคะ
มือเนาะนี่เป็นแค่ตัวอย่างนะครับ
ตอน ครับ
ถ้าเราวัดครบจนทุกอย่างเรียบร้อยแล้วแล้วก็มีขั้นตอนหนึ่งก็คือเราวัดสายตาโดยละเอียด
ครับ อืม
นะครับแล้วหลังจากนั้นเราก็จะขยายม่านตา
ครับ
ตรวจจอประสาทตาจนครบ
ครับ
แล้วก็อาจจะมีการวัดเครื่องมือบางอย่างซ้ำเพื่อ confirm ความแม่นย
โอ้มันไม่
ค่ะ
ำนั่นถึงบอกว่าทั้งขบวนการเนี่ยมันต้องใช้เวลาอย่างต่ำ3
ใช่ว่าง่ายเนาะ
ชั่วโมง
ครับ
เริ่มเข้าใจแล้วทำไมใช้เวลาขนาด
เพราะว่า
ใช่
นี้
อย่าลืมว่าอย่างที่น้องเชียร์ทำไปพอเราทำผ่าตัดสายตาเสร็จมันเป็นการทำครั้งเดียว
ค่ะ
แล้วจบเลยต้องออกมาให้มันเนียบที่สุดละเอียดที่สุด
ค่ะอาจารย์
งั้น
ถ้า
อาจารย์คะ
ขอไปดูอุปกรณ์เครื่องมือแบบแพงๆเลยได้ไหมอ่ะคุณหมอ
เครื่องมือแบบแพงๆสมมติว่าเราตรวจทุกอย่างครบแล้วคุณหมอวิเคราะห์ทุก
ครับ
ค่ะ
อย่างแล้วเราทำได้เราก็จะไปสู่ขั้นตอนของการนัดเข้าห้องผ่าตัด
ครับ นี่
เพื่อที่จะทำ
อุ้ย 20 ล้านเหรอ
หยิบชิ้นโบแดงได้เวลาแล้วไป
อุ้ยมาอาจารย์เชิญเลยค่ะอาจารย์เชิญเลยค่ะอาจารย์นำ
โอเคได้เลยครับ
ขอบคุณนะครับ
เลยค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์
เป็นบุญตาอีกแล้ว
โอ้โห และด้วยประสบการณ์การรักษากว่า 25 ปี จึงทำให้ทีมงานใส่ใจรายละเอียดและพิถีพิถันกับทุกขั้นตอนมาก ๆ ครับ ช่วงหน้าพบกับนวัตกรรมการรักษาระดับนาโนรีเล็กซ์มูลค่ากว่า 20 ล้าน
เครื่องแรกถามไปแล้ว20
นี่
ล้านเครื่องนี้ก็20
นี่
ล้านเครื่องนี้ประมาณเท่าไหร่ครับ
ใช่
เครื่องนี้ก็20 ล้านครับ
โอ้โห
ตรงนี้60นะยังต่ำ
ห้องนี้60 ล้าน
อดใจรอสักครู่ช่วงหน้าห้ามพลาด